สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ไม้เขียวนะครับต้นนี้นะครับ ดูลักษณะต้นนะครับ ใบเขาก็มีความ เขียวนะครับเขียวเข้มนะครับแล้วก็ ใบใหม่ก็มีเขียวอ่อนนะครับ ลักษณะใบก็ ไม่ถึงกับใบเป็นใบด่างนะครับเป็นใบที่มีความเขียวบ้างสลับ เขียวอ่อนบ้างนะครับ จะไม่ใช่ไม้ด่างแต่ก็มีโอกาสเปิดด่างนะครับเราก็รอลุ้นอยู่ว่า ต้นนี้เขาจะมีโอกาสเปิดด่างหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากฟอร์มกอฟอร์มของเขานะครับก็เป็นทรงที่สวยงามครับใบวนเวียนสลับกันนะครับ เป็นใบรูปทรงปลายหอกขอบใบพลิ้วนะครับ เป็นไม้ที่มีความโดดเด่นสวยงามเหมือนกันครับสำหรับ กอต้นนี้นะครับ มีการไล่เรียงของใบที่ ดูแล้ว สวยงามครับสำหรับทรงต้นนี้นะครับ อาจจะมีใบเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ มีโอกาสที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับเมื่อนำเข้าไปผสมกับ ต้นอื่นนะครับก็จะ บางครั้งเราก็ต้องรักษารูปทรงไว้นะครับ แล้วก็หาไม้ที่มีความโดดเด่นด้านสีแล้วก็ ด้าน ก้านใบต่างๆนะครับให้เขา อยู่ในทรงกระทัดรัดหรือฟอร์มคอมแพคนะครับ ก็จะ เป็นที่ต้องการของตลาดหรือต้องการของ หลายท่านนะครับที่ชอบไม้ทรงสวยนะครับ เราก็ต้องพยายามเก็บทรงไว้นะครับบางครั้งอาจจะด่างเล็กน้อยหรืออาจจะเปิดด่างช้านะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ โชคเก้าชั้นเราก็มีโอกาสที่จะ ได้ไม้ฟอร์มสวยๆในใบหลังๆก็ได้นะครับ บางท่านเห็นหลายๆสวนก็ใบที่10ไปแล้วก็ยังมีนะครับ ตัวนี้ก็ดูใบล่าสุดก็มีรูปทรงที่สวยงามครับรูปทรงปลายหอกขอบใบพลิ้วนะครับ หลายๆใบก็ ดูแล้วมี ความไล่เรียงกันนะครับ การใบก็มีความ มีเขียว นะครับแล้วก็ ออกดำเล็กน้อยนะครับ วัสดุปลูกเราก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับแล้วก็มี ปุ๋ยละลายช้า3เดือนนะครับที่ใช้นะครับ ก็เป็น ต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่มี โอกาสที่จะ เปิดด่างได้นะครับ เพราะว่าดูแล้ว ต้นที่นำมาพร้อมกันก็เปิดด่างไปแล้วนะครับ แต่ต้นนี้เขายังไม่เปิดนะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูว่า โอกาสที่เขาจะเปิดด่างก็จะมีไหมนะครับ ก็ทรงก็สวย ถ้ามีด่างและมีสีที่สวยก็จะโชคดีครับ เราก็ต้องรอลุ้นใน โอกาสต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะได้นำมาให้ดูนะครับ ถ้ามีใบด่างขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ ก็นำต้นโชคเก้าชั้น ต้นเขียวต้นนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นต้นที่ มีการไล่เรียงใบที่สวยงาม แล้วก็ น่านำมาเป็น ตั้งเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตต่อไปนะครับ ต้นไม้ทรงสวยก็ต้องเก็บไว้แล้วครับ แล้วก็ นำมาพัฒนาสายพันธุ์ ในการผสม ไม้ต่างๆ โดยเฉพาะไม้ที่ เราต้องการสีสันนะครับ บางต้นอาจจะ สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ ใบไม่ได้รูปทรงนะครับ ถ้าใบไม่ได้รูปทรงแล้วก็นำมาปรับ เข้ากับต้นที่ทรงกอที่สวยครับ ก็จะส่งผลให้เขามีความเด่นขึ้นมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับท่านใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ ดูคลิป โชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ ก็มีหลายคลิปที่ ได้นำเสนอไว้แล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ